บันจะถึงการเข่ารัษาให้ตั้มฝทังท่านรักษาถิ่นก็บน้อยอันเท้ากับเต้าอันหน้อยลุกกระงบ้องหน้องหลนเ้าอกอกก็แค่ทิ้งที่ดีที่เป็นประโยชน์จะของประโยชน์เอิ่น คิดไปคิดนี้ตั้งดีอันนี้ร่างกายต้องหอบมีเชียวได้สองคนอันหนึ่งไฟขาวเรียกว่าบุญอันหนึ่งไฟดำเรียกว่าบาปการในทา่านก็นดีรักษาศีลก็ดีเข้าหน้าก็ดีเป็นบุญมากกว่า มันจะทับาปมันลอยลงขาดทัดและชีวิตก็จมทนทำไม่ลอยลงยุ่งกับไม่ตกด้วยตุ้งยังยางกคอยวัดคอยฟอนเอาเพอว่าเขาว่าเพาเาว่าอรย่างจะโจ้ผูันืุ่นไปยุ่งไยิ ภาวนาโพโตโพโตอยู่เรื่อยเป็นตบุญเลยภาวนาหีิงก็คอยรักษาเอาใจคอยใ่คนึงก็เป็นบุญมากอันการใหทกานอันก้อนใหนกันทั้งในใจดีในใจแล้วว่าดีใจบุญงจะเกิดถึงความสันตาอันภพยได้ลักกายก็งองก่อน มิแปลกข้อมืดม่นโหงพออยู่ตลอดเวลาถ้าสาบิวามมหาโมนะตะโมนะเตโลเกโลกันตาทัชชินาให้ในสมองของม่อไว้ในนี้มีแต่โมหากะระข้อมืดม่นอุณการข้อมั่นโยเรียกว่าอวิชชาข้อมืดม่น บ่เห็นเบืองน้าบ่เห็นเบื้องตามบ่เห็นเบื้องหลังคืออดีตข้อยบ่หูทำกลางกับบ่หงอนาคอกับบ่หูเรียกว่าอวิชชาคือความือม่วงพลังการที่ข้อเดี้ยวซ้ำได้ค้อมือนม่วงรวยไปบภาวนาเดี๋ยวขอไหนขอเล่นอะไรคุณโธ พุทพุทโท้อพุทธอะไรบุญมากคอยนับคอยเดินเราไปได้เดินใส้เป็นขวบออพุทธท้อพุทนำนั่งยัเพียนออันท้ทายก็ขอพุทับกันเดินสาธุทุกตายทุกใดนอนกับเป็นทุกเดินกัเป็นทุกยินกับเป็นทุก คิดเป็นไรตายได้างนั้นคิดต้อมมาเลยต้องคิดข้ามมาเดยข้ามสาธุคิดแบกไรร่บต่างได้รวบสาธุอันคีดงัง้างเเป็นนาทีกองคอยอ่ได้ <laughs> <laughs>